สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์เมื่อวานนี้หยุดไปหนึ่งวันนะครับท่านเนื่องจากว่าเอ่อต้องมาส่งป้าผมนะครับท่านผู้ชมเป็นครั้งสุดท้ายครับท่านเพื่อทำหน้าที่หลานก็ก็ต้องขอชี้แจงแถลงเรียนไขนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้หยุดไปวันหนึ่งโดยยังไม่ได้นอนยันสิบโมงเช้ากี่วันละจ้าสองวันถามไปไหนเออลงภาคใต้นะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้มากมายหลายเรื่องนั้นเนี่ยทั้งเรื่องของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับท่านโอ้ยกระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวปมที่โซเชียลแห่แชร์คลิปนั้นเนี่ยชี้นิ้วให้ตำรวจลงจากรถแล้วก็เศรษฐาก็ยันไม่ได้ดุตำรวจนะเนี่ยแต่บอกให้ดับเครื่องยนต์ก็มากมายก่ายกองนะครับท่านแล้วก็ที่สำคัญนั้นเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนเรื่องประเด็นการแบ่งจ่ายเป็นสองงวดอะไรประมาณนี้ตอนแรกผมก็เอ๊ะตั้งท่าแล้วนะครับท่านผู้ชมถามตั้งท่าจะทำอะไรตั้งท่าจะเข้าไปวิจารณ์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยแต่เอ๊ะพอมานั่งนึกดูอืมมันก็มีข้อดีทั้งข้อเสียนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโอ้ยก็ไม่รู้จะแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้น่าจะหมดยุคไปของจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าชวนหลีกภัยครับท่านหลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีมาสองสมัยนั้นผลงานเด่นผลงานดังนี้หาไม่ค่อยเจอเฮ้ยหรือว่าเราต้องใช้แว่นขยายในการหาผลงานของชวนหลีกภัยนี่ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านตอนนี้มีดโกนอาบยาพิษกลายเป็นเอ้ยไม่ใช่มีดโกนอาบน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมกลายเป็นมีดโกนเอ่อขึ้นสนิมไปเป็นที่เรียบร้อยโดยชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยเป็นไงบ้างหลังจากที่พ่ายแพ้คาบ้านนะครับท่านผู้ชมสำหรับสสพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคของตัวมันเองนั้นถนัดในด้านการเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ชนะแล้วเกิดอะไรขึ้นคาบ้านเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ประชาธิปัตย์นะครับท่านส่งคนลงในบ้านของชวนหลีกภัยเขตหนึ่งนี้แล้วเป็นอย่างไรจ๊ะแพ้นะครับท่านผู้ชมปิดตำนานถามปิดตำนานเรื่องอะไรเออปิดตำนานเรื่องปิดตำนานเรื่องการเหมือนกับเอาดีใส่ตัวเอาอะไรใส่ชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่มันเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยวันนี้โผล่มาอีกแล้วครับท่านชวนหลีกภัยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มเนี่ยชวนเตือนทุกฝ่ายอย่าประมาทประวัติศาสตร์การเมืองในอดีตอาจซ้ำรอยได้ชี้ฉากทัศน์ประเทศไทยหลังเลือกตั้งผิดคาดเหตุทัศนคติแล้วก็นโยบายไม่ตรงกันนะครับท่านผู้ชมหวายตายแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์เป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยชวนเอาเวลาไปดูพรรคของตัวมันเองดีกว่านะครับท่านโดยถ้าเกิดผมอยู่ประชาธิปัตย์แล้วเป็นแก๊งของนายเดชอิศอะไรนี้สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยคืออะไรขับชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมให้มันพ้นพรรคไปซะเพื่ออะไรเอ่อเพื่อที่พรรคประชาธิปัตย์นี้มันจะได้ดูดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมหรืออย่างไรนั้นก็ไม่อาจบอกได้แพ้แม่มึงเอ้ยทุเรศเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมโดยประชาธิปัตย์นี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านในภาคใต้เออพรรคประชาชาติถ้าจำไม่ผิดนี้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วอืมประชาธิปัตย์นี้ได้เยอะนะครับท่านถามได้เยอะนั้นเท่าไหร่เออก็คือเป็นที่สี่นะครับท่านผู้ชมก็ได้คะแนนไปเพียงล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับท่านโดยถ้ารวมจากทั้งประเทศนะครับท่านปิดฉากประชาธิปัตย์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมก็ต้องติดตามต่อไปด้านชวนหลีกภัยก็ออกมาเตือนรัฐบาลระวังจะมีปัญหาหากละเมิดหลักนิติธรรมนะครับท่านอีกหัวหนึ่งชวนหลีกภัยกล่าวปาฐกถาจากจากทัศน์ประเทศไทยหลังการจัดตั้งรัฐบาลอะไรทำนองนี้ เออก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ไม่ใช่จอร์จกับซาร่านะเนี่ยเมื่อกี้แต่เดี๋ยวก่อนสองครั้งถามทำไมวันนี้ดูสะดุดสะดวนจังสะดุดสะลวนจังเออร่างกายไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นกสินใจลำบากแล้วครับท่านถามลำบากเรื่องอะไรตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะนกสินใจตอนนี้ประสบปัญหาอะไรหรือเปล่าเฮ้ยทำไมถึงลำบากแบบนี้แล้วกดเข้ามาอ่านข่าวล่ะอือหือแทบหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียวโดยนกสินใจครับท่านดาราสลิมตัวเอกกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของเหล่านกหวีดกปปสหลังจากไปเปลี่ยนหน้ามานะครับท่านผู้ชมทำตาแล้วก็ดึงเหนียงเอ้ไม่ใช่ดึงหน้านะครับท่านผ่านมาครึ่งเดือนครึ่งเดือนสวยกระชากไวแล้วมันลำบากตรงไหนลำบาก ลำบากแล้วแม่รับบทแม่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตครับท่านแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเออก็ไม่ได้มีอะไรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลำบากแล้วจะไปรับบทแม่ก็ไม่ได้แล้วแล้วต้องไปรับบทไหนจ้าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเดินม็อบเป่านกหวีดต่อไปไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั่นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์ครับท่านโอ้ยอันนี้ก็สุดยอดนะครับท่านผู้ชมกราบลาชาวพิษณุโลกถามมึงจะไปไหนเออกราบลาไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสุดท้ายสอบตกลูกกุดลูกกาวกันเลยทีเดียวหัวทิ่มหัวตำครับท่านวันนี้หมอวรงค์นั้นเนี่ยโผล่มาอีกแล้วด้วยความหวังดีต่อบ้านเมืองเออโพสต์ถามเงินดิจิตอลเพื่อไทยเนี่ยถ้าเปลี่ยนรัฐบาลจะยังมีค่าหรือไม่อะไรประมาณนี้แม้เปลี่ยนรัฐบาลก็เออจะมีค่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมค่าของใครค่าของคนอยู่ที่ผลของงานหรือเปล่าหรือว่าค่าของหมอวรงค์ไม่รู้ว่ะแต่ว่าหมอวรงค์นี่ก็เก่งนะครับท่านผู้ชมลงเลือกตั้งแม่มึงเอ้ยทั่วประเทศปาร์ตี้ลิสต์นี้ตัวมันเองยังเอาตัวเข้าสภาไม่ได้เลยเออก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชม Let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้พิชิตชื่นบานนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีปัญหาเรื้อราคาลากระสังปมซองขนมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่ไปให้ศาลหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแล้วก็หลังจากที่สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาฉะเรื่องนี้วันนี้โดนแล้วเว้ยเฮ้ยพิชิตชื่นบานเอาจริงนะเนี่ยฟ้องสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตครับท่านหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาทอะไรทำนองนี้อ่าอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านด้านสมชัยศรีสุทธิยากรเป็นอย่างไรบ้างจ้าอ่าก็ลั่นว่าไม่กลัวนะครับท่านฟ้องมาก็เตรียมฟ้องกลับอะไรประมาณนี้เออก็ข้ามผ่านไปก่อนสำหรับเรื่องนี้อ๋อเดี๋ยวมาเจอพอดีพิชิตชื่นบานครับท่านมอบเด็ดพี่นั่นเนี่ยหรือว่านายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านฟ้องนายสมชัยอดีตกกตนะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนี้เป็นกกตในหนึ่งคนครับท่านเอ่อที่จัดเลือกตั้งไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชม ประเมินค่าเสียหายอะไรประมาณนี้ประมาณห้าสิบล้านบาทก็ต้องจับตามองนะครับท่านว่าเรื่องนี้ต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้มาแล้วครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติใครจะสั่งซื้อสินค้านั้น add ไลน์ Nut View ช็อปเข้าไปได้นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดสภาวะไม่ค่อยที่จะเอื้ออำนวยเท่าไหร่เออก็เลยไม่ได้มีของประดับนะครับท่านผู้ชม สั่งซื้อกันเข้ามาได้โดย add ไลน์ Nut View ช็อปครับท่านแต่ตอนนี้ผู้ประกาศข่าวนะครับท่านผู้ชมน้ำตาลินน้ำตาล่วงกันอย่างไม่หยุดหย่อนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเสียงสั่นเครือกันเป็นพวนกันเลยทีเดียวหลังจากที่ JKN นะครับท่านได้ทำการร่วมมือกับ top news นั้นเนี่ยเป็นช่องที่ดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามดีตรงไหนดีตรงที่ว่าเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมเราจะได้เห็นอะไรมันๆเยอะเลยและเป็นอย่างไรจ้าโดยผู้ประกาศข่าว JKN ครับท่านล่ำลาเสียงสั่นเครือนั้นเนี่ยหลังจากทำงานเป็นวันสุดท้ายเปิดทางให้ top news on air วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันมา on air หรือยังถามทำไมไม่เปิดเข้าไปดูโอ้ยกลัวลูกตามีปัญหานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะสกปรกตาอะไรประมาณนี้ก็อำลาไปอีกครับท่านมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ทีมข่าวของ top news นั้นก็ได้เข้ามาแฝงตัวอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง JKN อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแต่อันนี้เปิดมาเจออีกแล้วโดยเสรีวงษ์มณฑาครับท่านนักวิชาการตลาดที่เขาบอกว่าเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบปีนะครับท่านผู้ชมเอ้ยหรือกี่ปีไม่แน่ใจว่าเนี่ยผมก็นึกว่ามันหลุดมาจากสงครามเย็นแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ดรเสรีมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเอาเงินมาจากไหนอืมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนข้องใจนะครับท่านผู้ชมอยากรู้อยากเห็นอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านชี้เงินดิจิตอลเนี่ยหวั่นซ้ำรอยจำนำข้าวซัดมาจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนอะไรประมาณนี้อ่าก็ยังหลอนนะครับท่านผู้ชมหวั่นที่จะไปซ้ำรอยกับจำนำข้าวอุ้ยเรื่องนี้มันดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรไอ้เรื่องที่พวกนี้มันยังยึดติดกับอดีตจำนำข้าวอย่างนั้นยึดติดกับอันนี้อย่างนี้เพราะอะไรเหรอจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นชวนหลีกภัยนี้ตอนมันจะอ้าปากครับท่านเล็งไว้ได้เลยตอนมันจะอ้าปากถามเรื่องอะไรมันจะมาเป็นพอดพอดพอดนั่นเนี่ยโกงอย่างนั้นแล้วก็จะไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เฮ้ยแล้วผมก็นึกขึ้นได้ถึงคนหนึ่งเลยนะครับท่านอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องชวนหลีกภัยนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีน้องของใครสักคนไว้เฮ้ยเคยทำการจุดๆๆจนต้องไปต่างประเทศนะเนี่ยอืมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านสำหรับน้องคนนั้นก็ถือว่าเป็นการอวสานประชาธิปัตย์ไปแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ถ้าเกิดผมประเมินด้วยสายตาของผมนี้หมดยุคชวนหลีกภัยอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวโดยชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยผู้ได้รับฉายากาแฟแก้วเดียวก็ไม่เคยจ่ายถามทำไมมึงขี้งกแบบนั้นไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขามักจะอวดโอเสมอนะเนี่ยเรื่องว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับท่านอะไรประมาณนี้เอออันนี้ก็สุดยอดเว้ยเฮ้ยชมเองไอ้นั้นเองนะครับท่านผู้ชมท้องพ่อท้องแม่เกิดมายังไม่เคยเจอก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากนายสุเทพเทือกสุบรรณได้ลาออกจากการเป็นรองนายกของประชาธิปัตย์เพื่อมาเออใช่เอ้ยลาออกจากอะไรแล้ววะเนี่ยรองหัวหน้าประชาธิปัตย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเอ่อตอนนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพื่อมาอะไรเพื่อมาทำม็อบจัดนกหวีดครับท่านเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอ่าแล้วก็มันจะมีพระอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีอยู่รูปหนึ่งมันจะไปปิดถนนที่นั่นไปปิดถนนที่นี่แล้วสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายตอนนี้นะเนี่ยก็มาซัดสื่อทำไมสื่อเป็นแบบนี้ทำไมไม่เอาเรื่องอื่นมา พูดบ้างอะไรทำนองนี้มัวแต่พูดเรื่องบ้าๆบอๆเลยกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเออเรื่องประเด็นยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยทำไมไม่เอามาพูดกันบ้างก็ช่างมันไปก่อนแต่อันนี้ครับท่านอ่าหลังจากที่ตันจิตรพัฒน์นะครับท่านผู้ชมพี่ลมภักดีตอนนั้นตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วนั้นก็ได้เข้าร่วมม็อบกปปสแล้วก็มีที่กล่าวหานั้นเนี่ยอันนี้ผมเตือนนะครับท่านผู้ชมว่ากล่าวหาถามเรื่องอะไรจ้าผมที่ว่าไปเหยียบป้ายสตชนะครับท่านผู้ชมอันนี้ศาลสั่งคุกยี่สิบวันปรับ แปดพัน บาทครับท่านนักเลงคีย์บอร์ดหมิ่นตันจิตรพัฒน์อะไรประมาณนี้ปมไหนอ่าปมโพสใส่ร้ายเหยียบป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตันติจันอะไรวะตันจิตรพัฒน์โอ้ยชีวิตกูทำไมมันลวนแบบนี้วะเนี่ยโพขอบคุณความยุติธรรมเว้ยเฮ้ยหลังจากเป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีเอ้ไม่ใช่หรือว่าใช่วะอ๋อหลังมีอ่านักเลงคีย์บอร์ดคนหนึ่งโพสต์หมิ่นประมาทอะไรประมาณนี้ใส่ร้ายว่าไปเหยียบป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการแชร์ว่อนในหน้าสื่อโซเชียลแล้วก็ศาลพิพากษาจำปุจำอะไรวะพิพากษามือโพสต์ผิดจริงโดยสั่งจำคุก แปดพัน บาทเอ้ยสั่งจำคุกยี่สิบวันปรับ แปดพัน บาทนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะทำอย่างไรดีเลยวันนี้เอ้ยหลุดลวนหลายรอบนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับท่านโดยโอโตว่าเนี่ยมีการใส่ร้ายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมด้วยข้อความอันเป็นเท็จทำร้ายป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการกล่าวหาว่าตันจิตรพัฒน์นี้ไปเหยียบเสื้อพระราชทานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจสุดท้ายก็โดนไปเว้ยเฮ้ยคงจำคุกยี่สิบวันแล้วก็ปรับ แปดพัน บาทสำหรับอันนี้ผมไม่ได้จะเรียกนักเลงคีย์บอร์ดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าข่าวมันเขียนมาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยก็ได้มีการบอกว่าภาพที่บิดเบือนว่าเป็นนางสาวจิตรพัฒน์ตันพิรมภักดีเหยียบป้ายสตชอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่เชื่อนะเนี่ยถามทำไมไม่เชื่อตันจิตรพัฒน์ก็เป็นคนดีถามใครบอกพวกมันบอกกันเองนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นเราอย่าไปพูดแบบนั้นนะต้องสันติไมตรีกันไว้แล้วมันจะสันติไมตรีกันไว้ได้หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านตอนนี้ก็มาโอ้ ไหลรวมกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าพรรคไหนเป็นพรรคไหนกันแล้วตอนนี้ก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนและมีอะไรอีกไหมจ๊ะยังมีนะครับท่านผู้ชมเรื่องประเด็นของหมออ๋องตอนนี้หลังจากที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่ถ้าเกิดก้าวไม่ไกลก้าวใกล้ๆนั้นประวิตรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประวิตรของผมหายหน้าหายตาไปเลยเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างโดยประวิตรฟังอยู่ก็ยิ้มได้เลยแนะนำให้กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่จะเป็น ผู้นำฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ลาออกไปแล้วนะครับท่านส่วนหมออ๋องปฏิพัฒน์นี้ยังไม่ได้ลาออกแล้วถามมันมีผลกระทบอะไรโดยถ้าเกิดจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเขียนมานะครับท่านผู้ชมว่าจะต้องไม่เป็นรัฐมนตรีในพรรคพรรคนั้นจะไม่เป็นจะต้องไม่มีตำแหน่งประธานสภาตำแหน่งรองประธานสภาหมออ๋องปฏิพัฒน์ครับท่านวันนี้ก็มาแล้วเว้ยเฮ้ยเมินคนแพ้เลือกตั้งดาหน้ากล่าวหาไร้ศักดิ์ศรีลุยทำงานต่อจนกว่าจะโปร่งใสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นที่คาดการณ์ออกมาครับท่านเออหรือว่าจะไม่ต้องคาดการณ์นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติกรรมการบริหารชุดใหม่ของก้าวไกลขึ้นมานี้ก็จะมีการขับหมออ๋องออกไปนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นไม่รู้นะเนี่ยแต่กระแสข่าวมันมาแบบนี้แล้วไปอยู่พรรคไหนถ้าตามหน้าข่าวนี้น่าจะเป็นพรรคเป็นธรรมครับท่าน เออเป็นทำอะไรไม่ใช่ทำรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันโดยกานวีสืบแสงครับท่านแห่งพรรคเป็นธรรมนั้นเนี่ยสสเพียงหนึ่งเดียวพร้อมอ้าแขนรับหมออ๋องปฏิพัฒน์เข้าพรรคนั่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งต่อนะครับท่านเอ๋ยแต่ว่ามีหลายส่วนนั้นเนี่ยถามมาถามว่าเรื่องอะไรถามว่าเรื่องเนี่ยจะมีการไปยื่นเรื่องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมจากบรรดาพวกนักร้องต่างๆนานานี้นักร้องเรียนก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะเนี่ยโดยตอนนี้พรรคเป็นธรรมก็อ้าแขนรับไปเป็นที่เรียบร้อยเออก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากเพื่อไทยได้ลั่นว่าเนี่ยเทเกือบหมดหน้าตักนะครับท่านผู้ชมในการเข้ามาเป็นรัฐบาลชุดนี้นั้นแล้วก็หายไปนานวันนี้เขาโผล่มาแล้วครับท่านโดยจตุรนต์ฉายแสงนั้นเนี่ยชี้เพื่อไทยยังเทไม่หมดหน้าตักแต่ถ้าเกิดไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยให้เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละจะหมดหน้าตักของแท้จตุรนต์ยันเพื่อไทยเนี่ยยังเทไม่หมดหน้าตักถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละหมดหน้าตักของจริงย้ำว่าต้องทำให้ได้ตามที่ประกาศไว้กับประชาชนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สุภาพบุรุษประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมตามฉายาของคุณจตุรนต์ฉายแสงนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะเอ๋ยไปอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องการ แก้รัฐธรรมนูญนี้จะผ่านหรือจะไม่ผ่านนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่นี้ยังไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่บุ้งทะลุวังโผล่ไปดังทะลุเมนหรือไม่นั้นตามที่โอ้ยประชาชนบอกออกมานะเนี่ยบอกว่าเนี่ยภาพลักษณ์ม็อบเสียหมดเลยถามเรื่องอะไรเรื่องการใช้คำพูดอะไรประมาณนี้วันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโดยบุ้งทะลุวังครับท่านหลังจากโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้องไปนั้นเนี่ยแล้วก็ฟ้องอีกคดีหนึ่งเป็นคดีค้ามนุษย์ด้วยนั้นไม่รู้จะจบอย่างไรเรียกค่าเสียหายสองล้านบาทวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาอีกข้อหาหนึ่งแล้ว บุ้งทะลุวังกับพวกรวมสิบแปดคนรับทราบข้อหาบุกป่วน บุกลุกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบุกป่วน ยทยุติธรรมหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยไม่แน่ใจแล้ววะเนี่ยอืมแล้วเป็นอย่างไรแต่ปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับท่านผู้ชมก็เลยโดนไปอีกหนึ่งคดีครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีการตีข่าวนี้อย่างอึกกระทึกคึกโครมกันเลยทีเดียวหลังจากหยกนะครับท่านผู้ชมทะลุวังครับท่านได้ทำการทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยตอนนี้สลิมแหตีอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวปมที่ว่านั้นเนี่ยอ่าไปนั่งอ่านหนังสือหน้าโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าอืมได้มีคนถ่ายคลิปไว้นะครับท่านเป็นการนั่งอ่านหนังสือเพียงชั่วครู่ชั่วยามแล้วเกิดอะไรต่อจ้าอ่าแล้วก็ได้เข้ามาในแดดเอ๊ะได้เข้ามาในที่ร่มนะครับท่านผู้ชมอ่าก็มีการปั่นต่างๆนานาครับท่านแล้วมึงจะทำอย่างไรต่อไปบอกไม่รู้เว้ยเฮ้ยข่าวนี้อ่าเราก็โนคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวด้านบุ้งทะลุวังตอนนี้ก็แถลงไปแล้วนะเนี่ยรับทราบข้อกล่าวหาป่วนกระทรวงวัฒนธรรมดื้อไม่พิมพ์ลายนิ้วมือเมื่อกี้ยทยุติธรรมอันนี้วทเว้ยเฮ้ยตกลงเป็นกระทรวงไหนกันวะแน่วะเนี่ยอืมก็ต้องจับตามองนะครับท่านโดยถ้าเกิดจะไม่ผิดนี่น่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมครับท่าน อ่าก็ติดตามต่อไปส่วนตอนนี้นักร้องหน้ามนคนหน้าอืมทรพีเนรคุณกลับมาแล้วหรือยังหายหน้าหายตาไปเลยนะครับท่านผู้ชมเออใช่เว้ยเฮ้ยโบอีสานเนี่ยมีวิธีนะเนี่ยที่จะให้โบอีสานเนี่ยกลับไปปองดองกับประยุทธ์ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากลั่นว่าเนี่ยจะรักไปจนวันตายอะไรทำนองนี้โดยโบครับท่านหลังจากอะไรอาวรฮิตเลนะครับหรือว่าตู่อันไตเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นชี้ไม่มีผู้นำคนใดในประเทศที่จะเสียสละตั้งใจได้เท่านี้มันทำได้แค่เท่านี้เองเหรอวะเนี่ยอยู่มาเก้าปีแม่มึงเอ้ยตู่อ่ามองอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมมองทักษิณทักษิณกับไทยเป็นเรื่องปกตินะเนี่ยไม่มีความขัดแย้งยังไม่มีเรื่องคาใจนะครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อเฮ้ยรักกันแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยโบตอนนี้เขายังเปิดรับสมัครทหารเกณฑ์อยู่นะเว้ยเฮ้ยปีหน้าเนี่ยมึงไปสมัครสมัครแล้วได้อะไรเฮ้ยเผื่อจะได้เป็นเป็นคนเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้เลี้ยงไอ้หมีนะครับท่านผู้ชมหมาของประยุทธ์อะไรทำนองนี้ถามที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นที่บ้านประยุทธ์หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้โซเชียลก็แห่แนะนำไม่หยุดหย่อนนะครับท่านไปเกณฑ์ทหารซะแล้วก็ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงไอ้หมีอะไรประมาณนี้ไอ้เราก็อยากจะให้หยุดพูดเรื่องนี้กันได้ไหมถามทำไมบางคนบอกว่าด้อยค่าโบอีสานนะครับท่านผู้ชมนักสาบานมือวางอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวอ่าตอนนี้ก็ไร้ความเคลื่อนไหวไปตามๆกันครับท่านสำหรับบรรดาสสสอบตกทั้งไอ้โบทั้งสลันวุฒิหนีหายจากหน้าสื่อครับท่านไม่รู้ไปมุดตุ่มมุดรูอยู่ที่ไหนเออแล้วก็โฆษณาดิบดีนะเนี่ยประยุทธ์เฮ้ยที่นั่นเนี่ยคนจะเลือกมึงเยอะนะเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอว่าโบเนี่ยกูเนี่ยอยู่มาแปดปีเก้าปีเนี่ยไม่มีผลงานเอ้ยไม่ใช่มีผลงานเยอะมากเนี่ยเขาจะเลือกกูจริงเหรอเนี่ยสุดท้ายเลือกนะครับท่านผู้ชมได้คะแนนมาเยอะพอสมควรแต่เยอะที่ว่าเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะพอที่ทำให้โบนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณหรือไม่ตามที่ประชาชนบอกออกมานั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะไม่ได้เข้าสภาถ้าจำไม่ผิดนี่อยู่ปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่สิบสี่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติมีการลาออกจากการเป็นสสจากเอพรรครวมชาติรวมไทยนี้อีกคนหนึ่งโบเสกสกลครับท่านผู้ซึ่งก่อตั้งพรรคนี้มากับมือนะเนี่ยเพื่อเปิดทางให้ตู่อันไตขึ้นไปเป็นนายกนั้นไม่ได้เข้าสภาเว้ยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเนี่ยมีการลาออกไปอีกคนนึงเนี่ยก็จะได้เข้าสภาเอ้ยส่งผลให้พรรคของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมพรรคไทยสร้างไทยนั้นเป็นห่วงเว้ยเฮ้ยบอกจะลาออกเนี่ยคิดกันให้ดีๆนะเนี่ยวันไอโบถามวันไอโบทำไมเออวันไอโบเข้ามาป่วนในสภานะครับท่านผู้ชมวุ่นวายวกวนไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่คารากระซังมาหลายเรื่องหลายราวนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องเศรษฐาทวีสินปมโซเชียลแชร์คลิปชี้นิ้วตำรวจอะไรลงจากรถเนี่ยเจ้าตัวยันไม่ได้ดุครับท่านแค่เรียกมาให้ดับเครื่องนะครับท่านผู้ชมอ่าก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปโดยตอนนี้มันระบาดยากเย็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวและเป็นอย่างไรบ้างจ้าอ่าก็มาที่นิด้าโพลกันต่อนะเนี่ยชี้ประชาชนไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่ปมตำรวจนะเนี่ยอ่าจะให้ความยุติธรรมหากขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลนะครับท่านผู้ชมเผยผลสำรวจนิด้าโพลชี้ประชาชนเชื่อตำรวจบางคนเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพลแล้วก็ไม่มั่นใจ เจ้าหน้าที่รัฐจะปกป้องให้ความเป็นธรรมถ้าประชาชนมีปัญหากับผู้มีอิทธิพลอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ก็มีกระแสหนาหูไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครสำหรับกำนันนกอะไรตอนนี้ก็ต้องจับตามองนะเนี่ยโดยตอนนี้ตำรวจอ่วมไทยกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยแทนที่จะได้อยู่ดีๆแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอืมบางคนก็จะเกษียณแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ก็นั่งไปเหม่อลอยอยู่ในคุกหรือเปล่านั่นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าโดนตรวจสอบไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็การกู้คลิปวงจรปิดนั้นก็มาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวเออแล้วก็มีการโกหกเกิดขึ้นนะครับท่านสำหรับการให้การนี้ก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยที่ประชาชนทั้งหลายเรียกว่าไอ้จืดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจืดตรงไหนเอ้ยถามทำไมล่ะจ๊ะเพราะว่ามันจืดทุกตรงนะครับท่านผู้ชมโดยจืดนี่มันยังมีข้อดีนะเนี่ยแต่จืดแบบจุรินทร์นี้โอ้ยไร้เสน่ห์อย่างมากมายก่ายกองโดยหลังจากที่จุรินทร์ครับท่านนำพาพรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องเอาปี๊บมาคุมหัวแล้วชี้เออจี้รัฐบาลเร่งทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เหน็บตั้งคณะกรรมการ ศึกษาใครก็อ่านออกว่ายื้อเวลาหรือไม่อะไรทำนองนี้อันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นตามที่นายจุรินทร์บอกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการออกมาตีกินนี้เพราะว่าไอ้พรรคนี้มันถนัดนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ถนัดถามถนัดด้านไหนถนัดในเรื่องการคิดไอเดียแปลกๆไข่ไก่ชั่งกิโลอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็งงอย่างพวกไอ้พวกนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอ่าหลังจากนี้คงที่จะว้าวุ่นนะครับท่านสอบตกไปเรื่อยๆก็อาจจะเป็นได้ด้านชาดาไทเศษก็ว้าวุ่นเว้ยเฮ้ยเซลฟี่เหงาๆพร้อมแคปชั่นเด็กเอ้ยเด็กเด็ดไม่ใช่เด็ก เอฟ ซี แห่กดไลค์รัวๆอะไรประมาณนี้เออว้าวุ่นครับท่าน ก็ไม่รู้ว่ากูจะอ่านทำไมนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยข่าวนี้สาระไม่ค่อยมีแล้วอะไรที่มีสาระจ๊ะไม่ทราบเหมือนกันเว้ยเฮ้ยตอนนี้เปิดมาเจอหมออ้ำอีลาวัตอีกแล้วนะเนี่ยโคตรเท่อะครับทีนี้ก็ว้าว้าวุ่นเลยตระบัดสัตว์เป็นเรื่องจะเป็นเรื่องเล็กแต่ดูเท่ทันทีถ้าพรรคตนเองจำเป็นต้องใช้อนุโลม ได้ตามกลไกรัฐธรรมนูญ หกสิบ เพื่อครองอำนาจที่บอกว่าไม่ยึดติดอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการบอกว่าอุ๊ยนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็ต่างเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นการน่าจะออกมาซัดหมออองปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือไม่อย่างไรนั้นอันนี้ก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่มีหรือไม่เอออ่านแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ไอ้เรื่องนี้เราก็ไม่ขอเอ่ยอะไรมากนะครับท่านติดตามต่อไปแต่ตอนนี้เอ๊ะคุ้นๆครับท่านสสสอบตกรวมธาตุรวมไทยนั้นเนี่ยผุดแคมเปญสอบตกเข้าสภาว้ายตายแล้วสอบตกมึงจะเข้าสภาถ้าอย่างไรวะเนี่ยอ๋อเข้าไปเดินเล่นได้นะเนี่ยแต่เข้าไปยกมือยกไม้ในนั้นไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวยามมันจะไล่ออกมาโดยสอบตกครับท่านแล้วก็วงเล็บสอบตกเข้าสภาชาวเน็ตเห็นแล้วเอ๊ะนะเนี่ยจุดจวกแรงขี้แซะแถมขี้ก๊อปถามก๊อปอะไรจ้าก๊อปเบญจพลหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเอ้ยเป็นการก๊อปภาพของไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ก๊อปภาพก๊อปสไตล์ของพรรคก้าวไกลอะไรทำนองนี้ครับท่านอ่าก็ทำเลียนแบบอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สติปัญญาในการคิดนี้ไม่มีหรือว่าชอบไปเลียนแบบเขานี่ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมลอรี่ก็มาถามลอรี่คือใครลอรี่ไม่ใช่ลอรี่เอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นสสสอบตกคนหนึ่งครับท่านของพรรคอะไรวะรวมชาติรวมไทยนะครับท่านเออก็เลดิตบีช่างกับมันไปก่อนก็ต้องจับตามองว่ามันจะเป็นอย่างไรหลายเรื่องหลายราวอ่ะอีกแล้วสมชัยศรีสุทธิยากรแข่งใจเศรษฐาใช้เงินสามสิบล้านเหมาเครื่องบินไปอเมริกาเออเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เอ่อพวกคางแข่งใจนั้นก็มีมากมายครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะกลัวงงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับท่านเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยที่ทำการหยุดไปเพราะว่าต้องทำหน้าที่หลานนะครับท่านผู้ชมมาส่งป้าเป็นครั้งสุดท้ายครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงเอามาแถลงเบื้องต้นคาดว่าน่าจะกลับอีก สองสาม วันหรือวันสองวันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน